ยายคำกับควายเฒ่า ณ หมู่บ้านชายทุ่งเล็กๆ กลางหุบเขาแห่งหนึ่ง มีหญิงชราผู้หนึ่งชื่อยายคำ อาศัยอยู่ตัวคนเดียวกับควายเฒ่าตัวหนึ่งชื่อเจ้าเทา ควายตัวนี้แก่จนเขาแทบหลุด แต่มันแสนรู้และเป็นเพื่อนคู่ชีวิตของยายคำมาตั้งแต่สมัยยังสาว ยายคำเป็นหญิงใจบุญ รักสัตว์ พูดเพราะและมีน้ำใจ วันหนึ่ง เรื่องประหลาดก็เกิดขึ้น ยายคำกับเจ้าเทา เล่าชีวิตประจำวันของยายคำที่ดูแลเจ้าเทาอย่างดี ชาวบ้านบางคนหัวเราะว่าจะเลี้ยงไปทำไม ควายแก่ขนาดนั้น ยายคำพูดกับเจ้าเทาว่า เขาไม่เข้าใจหรอกเจ้าเทา เรารู้จักกันดีกว่าใคร ความหลังเมื่อวัยสาว เล่าย้อนอดีตถึงสมัยยายคำยังสาว เคยรักกับหนุ่มคนหนึ่ง แต่ต้องเลิกเพราะพ่อแม่ฝ่ายชายไม่ยอม เจ้าเทานี่แหละที่อยู่ข้างยายคำมาตลอด ช่วยทำไร่ทำสวน อยู่เป็นเพื่อนยามเหงา เรื่องประหลาดในป่า วันหนึ่ง ยายคำพาเจ้าเทาไปจินหญ้าในป่า แล้วเจอทางแปลกๆ เหมือนทางที่ไม่เคยมีมาก่อน ยายคำหลงทาง แต่เจ้าเทากลับนำทางพากลับออกมาได้ ความฝันประหลาด คืนนั้น ยายคำฝันเห็นชายชราใส่ชุดขาว บอกว่าเจ้าเทาไม่ได้เป็นแค่ควายธรรมดา เขาขอให้ยายคำรักษาเจ้าเทาไว้ให้ดี จะมีเรื่องสำคัญในอีกสามวัน ไข่ทองคำในท้องนา เช้าวันที่สามมีเด็กน้อยคนหนึ่งมาบอกยายคำว่า ป้าป้า ในนาข้างบ้านมีของแปลก พบว่าในนามีไข่สีทองฟองใหญ่ฝังอยู่ใต้ดิน ไม่มีใครเอาออกได้ แต่เจ้าเทากลับใช้เขาคุดเบาๆ แล้วไข่ทองคำนั้นลอยขึ้นมาเฉย คนโลภกับบทเรียน ข่าวไข่ทองคำแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน เริ่มเปลี่ยน บางคนอยากขอซื้อเจ้าเทา บางคนแอบเข้ามาในเวลากลางคืน คืนหนึ่ง มีชายสามคนแอบมาจะขโมยไข่ทองคำ เจ้าเทาเห่าอย่างควายเฒ่าหลอกผี จนพวกโจรหนีเตลิด เจ้าเทากำลังจะจากไป เจ้าเทาเริ่มอ่อนแรงมาก ยายคำร้องไห้ไม่กินข้าว ก่อนตาย เจ้าเทาพูดได้ครั้งเดียวว่า ขอบใจที่รักข้าเสมอมา ปาฏิหาริย์และการลาจาก หลังเจ้าเทาตาย รุ่งเช้าพบว่าศพของมันกลายเป็นก้อนหินสีทองอยู่กลางนา ฝนเริ่มตกเบาๆ ทุ่งนาที่แล้งมาหลายเดือนกลับเขียวสดอีกครั้ง ชาวบ้านเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งที่เคยมองข้าม ตอนจบ ยายคำกลายเป็นผู้ที่ทุกคนเคารพ ไม่ใช่เพราะไข่ทองคำ ไม่ใช่เพราะปาฏิหาริย์ แต่เพราะหัวใจของคนที่รู้จักคุณค่าของความซื่อสัตย์และความรัก จบแล้วนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ